อย่าสโลอย่าสโล
ติด
เอามันยัง ฮ้อน อ่า <laughs> ไม่ร้อนหรอกถ้าเรากระโดดแล้วมันกบเลย
ตอนนี้ก็ถ่ายสต็อกอยู่นะคะเนี่ยถ่ายสต็อกอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าจะปิดจบยังไงเพราะเดี๋ยวก็ เป็นนางแบบด้วยแล้วก็จะปิดคลิปด้วย อันนี้คือที่พักของเรา วิวที่พักของเราสวยไหมเค อันนี้เรากำลังจะพากันไป ถ่ายรูปนะคะที่ ทะเล อันนี้ เอ้ย อันนี้
คนขี้ลืม
ผัว ผัวของฉันเองค่ะ
มา
ไปต่อค่ะทุกคนนี่ทาง ลงรีสอร์ทของเรานะคะ อ้าว นี่ของเรา ชารีนาฮิล บีช รีสอร์ท สวยมาก อุ้ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ ทุกคนไง ดูดิพระอาทิตย์กำลังขึ้น ตอนนี้เวลาหกโมงกว่านะคะ แต่ตอนนี้น้ำลดอยู่ กว่าจะขึ้นก็กี่โมงไม่รู้อะ ตอนนี้น้ำลดอยู่แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นมานะ สวยมาก สีเขียวเลยอะเกิดมาไม่เคยเห็นเลย เราต้องรอตอนน้ำขึ้นนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่คือ
นุ่มๆมากเลย
ตากล้องนะคะแฉะขยันแฉะของเรา ผัวฉันเองค่ะ นี่รีสอร์ทของเรา มีเปลหน้าห้องด้วยสวยมาก เพื่อนๆพากันมาได้นะคะ เละเป๊ะเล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 ะ ผู้ใดสิแม่น นั่งเหตุงานอยู่นี่เนาะ
เขาจะพึ่งเลย เออนั่นแหละ เออทำเสียงเลย
เพื่อข้าวเย็นของข้าเพื่อการดินเนอร์ที่สวยหรูข้าต้องอย่าง หนึ่งสองสามสี่ อะไรอะไรนะโอ้อะไร อะไรนะดิมไลท์ เอาทางนี้ให้เนี่ยนี่แหละ
อืม โอ้ยเห็นหน้านะ
อืม
โอ้ยงามตัวสั่น มันก็หลายโพดบานพีเว้ย
เนี่ย
มันก็หันจนโอ้ย เออสินี่ไหม
คนที่บ้า
แต่ทำธรรมชาติแต่ทำแบบ ปุ๊บ อย่าค้างอย่าช้าปุ๊บ จิบนิดเดียวว่ามันร้อนแล้วปุ๊บเข้าไป อย่าสโลอย่าสโล โอ้ยสโล
เสียด โอ้ยไม่ โอ้ย
ตอนเช้านาง ตื่นมา นั่งแก้ผ้า หน้าแบบล่องลอย เราก็เลยต้องให้ เขาเรียกว่าให้ แรงบันดาลใจเป็นข้าวเย็นวันนี้ ใครบอกว่าถ่ายฟรีไม่ถ่ายฟรีนะครับตากล้อง
ต้องมีค่าตอบแทน
Stalker
เดี๋ยวจะมาถ่าย
แฟน stalker ใครบอกถ่ายได้ทั้งวันอืม บางทีจ่ายแพงกว่านางแบบ แพงๆอีกนะครับวันนี้พิเศษนะครับ
เดี๋ยวต้องไปดำน้ำอีกนะ
เฮ้ยเดินเนมดำบ่ล่ะ เฮ้ย นางแบบขี้กลัวแบบไม่กล้าดำน้ำ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับนางแบบบ๊ายบายนะ แล้วค่อยไปลุยต่อ
เดี๋ยวเราไปดำน้ำกัน
อืม
ประเด็ดอะ
ทุกคนครับมีคนงองแงไม่ยอมไปดำน้ำกับผม
ไม่ดำน้ำแต่ว่า
เขาขี้ดื้อมากเลยครับ ถ้าเขาไม่ดำน้ำผม
กันแดด หน้าหนาสองชั้น
พอเขาไม่ดำน้ำผมก็เลยขี้เกียจผมก็เลยนอนหลับ พอนอนหลับเขาก็มาปลุกผมมาถ่ายรูปครับ ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้
ถ่ายถ่ายกางเกงตัวเอง ใส่กางเกงตัวเอง
แหว ก เอาแหนมมากินด้วย
ขาเรียวมาก อุ้ยขาเรียวก็เรียวอ่ะ
เอาแหนมมากินด้วย
ตัวเองเขาหัวนี่เขา
แหวก
ขาเรียวได้ไหม ขาเรียวมากกับขาผู้หญิง ดูสิคะ แต่อย่าเอาตั้งแต่เอวขึ้นไปนะ นี่สลับกัน อุ้ยดูทะเลชีสวยมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยมีโขดหินด้วยเนี่ย
ด้วยความที่เรา เพิ่งตื่นนะครับ เราจะไม่ออกความคิดเห็นใดๆ ให้นั่งแบบคิดให้หมดเลยง่วงมากเลยเพลีย เพราะโดนเมียแกล้ง มันละมุนเท้ามากนะครับ มัน ละมุนเท้า
ทรายมันนุ่มแบบนุ่มมากเลยอะทำไมนุ่มจังอะ
เออ นุ่มแบบเหมือนเครื่องสำอางเลย
เอ
<laughs> เหยียบเครื่องสำอาง
อ โอ้โห้
โอ ยครีม โอ้นางแบบเอ้ย
เนี่ย
เป็นเส้น
นี่นี่อยากได้อย่างนี้
เออไป คอนเยียงนะอ่าทางไม่ได้ หนึ่งสอง
อย่างนี้ได้ไหม
ก็อย่าไปทำท่าโชว์เรือนร่าง <laughs> เราไม่มีเรือนร่างให้โชว์
ไม่ได้โชว์เราแบบเรา
โอ้ย เออเอาสวยอยู่ เอามันยัง ฮ้อน
เบื้องหลัง
ฮะ <laughs>
มันลาดเบื้องหลัง มีปลาเต็มเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย นี่
เออมีปลาจริง
เฮ้ย
เออแต่มันมองไม่เห็น โอ้สวยสวยสวยโอ้ทะเลสีมันเยี่ยมมากเลย ตาหยีไปใส่แว่นไปใส่แว่น
เอาให้หน่อย
แว่นอยู่ไหน เอาให้หน่อย โอ้ยปวดหัว
เอ๊ะไม่เจ็บผมอ่ะ ชอบเขาเต็มที่อยู่เล่นน้ำ
อืม
เล่นน้ำเขานะเว้ยกระโดด
เออมานั่นแหละ ซ้อมกัน ไม่รอดหรอกท่าแล้วกระโดดแล้วมันกบเลย <laughs> ไม่ได้เลยมันกบอบๆเลย
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
ปลาจะตายไหมเนี่ย
โอ้สวยว่ะ สวยเกินจริง ทำไมมันแบนราบไปหมดนมก็ไม่มี
เอาก็มันนอนเนาะ
แล้วพุงทำไมมันเท่านม
ก็มันนอน
<laughs> คือมันจะโคนก็ไม่โคนจะทรายก็ไม่ทรายอธิบายไม่ถูก
ถ้ามาแล้วไม่ลงเล่นน่ะไม่ต้องมา
มันแบบ โอ้มัน มันคืออะไรวะ
เอามันก็คือทรายนั่นแหละ
มันแบบ
เอาอยากถ่ายอันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนหาดทรายแก้วไม่เหมือนหาดทรายแก้วละถ้าอย่างเงี้ยไม่เหมือนละไม่เหมือนละ
ทำไม
อันนี้มันนิ่มกว่า
หาใจแก้มสีขาวเฉย
หาดทรายแก้วมันสีขาวแล้วมันก็จะ ซุยๆกว่านี้
แต่เด็กก็ขาวนี่
ขาวและนิ่มด้วยไงมันคืออะไรวะมันเป็นมันเป็นโคลน
เรียนถ่ายเขาในกระจกให้หน่อย
โคลนทะเล
โอ้คุณนะคะ เกลียดนะ
อืมขี้เดียดอยู่
เขาต้องเอาขาดอก
ไม่ได้เอาขา โอ้ย จมแต่เนาะจับเพชรเมียแต่เนาะ นี่โหโหโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไล่หนีนะ
เดียวกัน
เออ ทุกคนครับนางแบบเยี่ยวครับ นางแบบเยี่ยวครับ
อุ่น
จะจะอยู่อุทยานมา มาครับต้นต้นเหตุของปลาไต่ ที่ลีเป๊ะคือ
ป้าหนีหมดเลย
คนนี้ครับ เอออยากอยู่ใกล้ๆไรเอาไกลๆเอาอยู่ไกลๆคักๆ จะใส่ไม่ต้องหลับตาดิมองที่แว่นกำลังจะใส่เออแล้วค้างไว้เอ๊ะอย่าไปใส่ใครเขาใส่แว่นตรงไปงี้ ก็ข้างล่างข้างบนสิ ต้องเป็นหุ่นยนต์สิหุ่นยนต์สำเนียงอะไรกันหุ่นยนต์สิ เออ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็จบไปแล้ว
อันนี้ถ่ายอันนี้
อันนี้ถ่ายฮะ
ใช่ไหม อันนี้คือกดถ่ายใช่ไหมนะ
ใช่
เออถ่ายไปเลยครับไปเลยไปเลยพูดไปเลย
อันนี้คือถ่ายถ่ายแบบของนางแบบเองส่วนตัวนะคะ
นางแบบรียูเนียน
เสร็จแล้ว
น้องมองกล้องนะพูดไปเรื่อยๆ
ถ่ายชุดว่ายน้ำที่ ไม่โป๊มาก เพราะว่าหุ่นเซ็กซี่เกินไป ค่ะก็มีหลายท่าเลย ยังไงก็ไปดูเอานะคะ
หมุนหมุนดิหมุนหมุนไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยหมุนไป
ใน จะแชะขยันแชะ ของเราเอง
ยกขึ้นมายกกล้องขึ้นมายกสูงๆ เออหันไปหันมา
โอ้ยกูตัวที่ว่ากูไม่ได้เบ้าหรอก
ว้าวน้ำขยับน้ำตัวเนาะ
มันก็เสียสมาธิ
โอ้ยจะมาตีอย่างเป็นเนี่ย
ตอนนี้ก็ถ่ายสต็อกอยู่นะคะเนี่ยถ่ายสต็อกอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าจะปิดจบยังไงเพราะเดี๋ยวก็ เป็นนางแบบด้วยแล้วก็จะปิดคลิปด้วย แต่ว่าเพื่อนๆนะคะ ลองมาเที่ยวกันนะคะหลีเป๊ะสวยมากน้ำ
หมุนขยับขยับ
น้ำทะเล
ขยับไปหมุนหมุนตัว
ใส เขียวเลย และก็ทรายนะคะ สีขาวแบบขาวสะอาดมากมากกอไก่แปดพันล้านสิบร้อยตัว เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค สวยมาก งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าเนอะ
Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. And hey, you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do? I'll do with you.